JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหนูนะคะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องฤดูหนาว เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมครูหนูยังคะ ไปเลยค่ะ มาฟังนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องมนุษย์หิมะกับหุ่นไล่กา ณ ที่แห่งหนึ่งในฤดูหนาว มีหิมะขาวปกคลุมไปทั่ว มนุษย์หิมะและหุ่นไล่กายืนอยู่กันในฟาร์มแห่งหนึ่ง มนุษย์หิมะสวมหมวกสีแดง ผ้าพันคอสีแดง มีกิ่งไม้ยาวคู่หนึ่งเป็นแขน มีถ่านสีดำสองก้อนเป็นดวงตา มีแครอทหนึ่งหัวเป็นจมูก มีเฮเซลนัทสามผลเป็นกระดุม หุ่นไล่กานั้นสวมเสื้อผ้าเก่าคร่ำคร่า เช้าวันหนึ่งอากาศหนาวเหน็บ ขณะที่มนุษย์หิมะแหงนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกและเกล็ดหิมะที่โปรยปรายลงมา เขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เสียงฟันกระทบกันของกระต่ายนั่นเอง กระต่ายเดินตัวสั่นระลิกตรงมาที่มนุษย์หิมะ มนุษย์หิมะถามอย่างสงสัย ทำไมถึงตัวสั่นอย่างนี้ล่ะ กระต่ายน้อยตอบ อากาศหนาวเย็นจนฉันทนไม่ไหวแล้ว มนุษย์หิมะบอก ฉันนึกว่าเธอจะชอบอากาศหนาวเหมือนที่ฉันชอบเสียอีก กระต่ายบอก บางทีฉันอาจจะชอบอากาศหนาวอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าฉันได้อยู่ในบ้านและมีอาหารกินอิ่มท้อง มนุษย์หิมะสงสารกระต่าย เขาจึงดึงจมูกแครอทออกจากใบหน้าแล้วส่งให้กระต่าย เอาแครอทหัวนี้ไปเถอะ ยังไงยังไงฉันก็ยังเป็นมนุษย์หิมะได้ แม้จะไม่มีแครอทเป็นจมูก ฉันจะดีใจมากเลยล่ะ ถ้าเธอเอาแครอทหัวนี้กลับไปกินที่บ้าน และรู้สึกชอบอากาศหนาวๆอย่างนี้ขึ้นมาบ้าง กระต่ายขอบคุณมนุษย์หิมะ แล้วเดินกลับบ้านอย่างยิ้มแย้มสุขใจ เมื่อกระต่ายกลับไปแล้ว มนุษย์หิมะได้ยินเสียงกระแอม จึงเหลียวมองหา และเห็นหุ่นไล่กากำลังกระแอมไออยู่ใกล้ๆ เขายิ้มให้และทักทายอย่างเป็นมิตร หุ่นไล่กามองซ้ายทีขวาที แล้วบอกขอโทษนะ มนุษย์หิมะเพื่อนรัก ฉันอยากเตือนอะไรสักอย่างด้วยความหวังดีจะได้ไหม มนุษย์หิมะบอกได้สิ บอกมาได้เลย หุ่นไล่กาพูด ทำไมเธอให้แครอทของเธอแก่กระต่ายตัวนั้น ถ้าเธอให้ทุกสิ่งที่เธอมีแก่ผู้อื่น เธอก็จะไม่ได้เป็นมนุษย์หิมะอีกต่อไป เธอจะกลายเป็นก้อนหิมะลูกใหญ่ แล้วมนุษย์คนแรกที่เดินผ่านมาทางนี้ ก็จะเตะเธอจนแตกกระจาย กลายเป็นเกล็ดหิมะบนพื้น แล้วเธอก็จะไม่เหลืออะไรเลย มนุษย์หิมะตอบ พอพระอาทิตย์ฉายแสงอุ่นๆลงมา ในฤดูใบไม้ผลิ ฉันก็จะละลายกลายเป็นน้ำ แล้วจะไม่มีใครดีใจบ้างเชียวหรือ ที่ได้รู้ว่าฉันยังคงอยู่ ในขณะที่พวกเขาก็มีความทรงจำอันแสนสุขเกี่ยวกับฉันและฤดูหนาว หุ่นไล่กาส่ายหัวแล้วบอก ฉันเตือนแล้วไม่ฟังก็ช่างเถอะปะไร มนุษย์หิมะนิ่งเงียบ เขาแหงนมองท้องฟ้าแล้วยิ้ม หุ่นไล่กาก็นิ่งเงียบไปด้วย ผ่านไปครู่หนึ่งมีอะไรบางอย่างกระโดดขึ้นมาเกาะบนไหล่ของมนุษย์หิมะ มนุษย์หิมะสะดุ้งแล้วเหลือบมองมีกระรอกตัวหนึ่งยืนอยู่บนไหล่ของเขา มนุษย์หิมะสงสารกระรอก เขาจึงดึงกระดุมเฮเซลนัทออกมาให้กระรอก เอาเฮเซลนัท3ผลนี้ไป ยังไงยังไงฉันก็ยังเป็นมนุษย์หิมะได้ แม้จะไม่มีเฮเซลนัทเป็นกระดุม ฉันจะดีใจมากเลยล่ะ ถ้าเธอเอาเฮเซลนัทกลับไปกินที่บ้าน และรู้สึกชอบอากาศหนาวๆอย่างนี้อีกขึ้นมาบ้าง กระรอกขอบคุณมนุษย์หิมะ แล้วเดินกลับบ้านอย่างยิ้มแย้มสุขใจ ไม่นานนักมนุษย์หิมะเห็นเด็กชายคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับเป่าลมอุ่นๆใส่มือ มนุษย์หิมะทักทายเด็กน้อย เด็กน้อยมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครสักคน มนุษย์หิมะจึงทักอีกครั้ง อรุณสวัสดิ์ฉันเองมนุษย์หิมะไง เด็กน้อยประหลาดใจมากที่เห็นมนุษย์หิมะพูดได้ มนุษย์หิมะพูด เธอคงชอบอากาศดีๆแบบนี้ เหมือนที่ฉันชอบละสิ ถึงได้ออกมาเดินเล่นที่นี่ เด็กน้อยห่อตัวพลางสั่นเยือก แล้วตอบ เธอว่าอากาศดีเหรอนี่ ฉันหนาวจนจะแข็งตายอยู่แล้ว เธอทำด้วยหิมะนี่นา ก็เลยชอบอากาศแบบนี้ แต่ฉันเป็นคน และไม่มีเสื้อผ้าหนาๆอุ่นๆใส่ด้วย ก็เลยทนอากาศหนาวเย็นแบบนี้ไม่ไหว มนุษย์หิมะสงสารเด็กน้อย เขาจึงถอดหมวกและผ้าพันคอ แล้วส่งให้เด็กน้อย ยังไงไงฉันก็ยังเป็นมนุษย์หิมะได้ แม้จะไม่มีหมวกและผ้าพันคอ ฉันจะดีใจมากเลยแหละถ้าเธอได้ใช้มัน และรู้สึกชอบอากาศหนาวๆอย่างนี้ขึ้นมาบ้าง ไม่นานนัก มนุษย์หิมะเห็นชายชราคนหนึ่งค่อยๆเดินมาอย่างยากลำบาก และคอยระวังไม่ให้ลื่นล้ม มนุษย์หิมะทักทายชายชรา อรุณสวัสดิ์ครับ คุณตาออกมาเดินเล่นสูดอากาศสดชื่นใช่ไหมครับ ชายชราประหลาดใจมากที่เห็นมนุษย์หิมะพูดได้ เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณพระเจ้าที่ดลบันดาลให้ฤดูหนาวนี้เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ และอากาศดีๆอย่างนี้ มนุษย์หิมะดีใจมากที่ได้ยินชายชราพูดอย่างนั้น ดีจังเลยในที่สุดก็มีใครสักคนที่ชอบอากาศหนาวเย็นเหมือนที่ฉันชอบ ชายชราบอก ถ้าตามีบ้านที่อบอุ่น ตาคงจะนั่งอย่างสบาย อยู่ข้างหน้าต่าง แล้วมองออกไปเพื่อชื่นชมบรรยากาศและอากาศดีๆ แต่ตอนนี้ที่บ้านหนาวเย็นมาก ตาก็เลยต้องเดินฝ่าหิมะออกมาหาถ่านไปจุดไฟในเตาผิง มนุษย์หิมะสงสารชายชราเขาดึงดวงตาถ่านออกจากใบหน้าแล้วดึงแขนกิ่งไม้ออกจากลำตัวแล้วส่งให้ชายชรา คุณตาครับ โปรดใช้กิ่งไม้นี้แทนไม้เท้า และใช้ถ่านนี้ก่อไฟในบ้านอบอุ่นนะครับ แม้จะไม่มีของพวกนี้ผมก็ยังเป็นมนุษย์หิมะต่อไปได้ ผมจะดีใจมากเลยครับ ถ้าคุณตากลับไปบ้านแล้วได้นั่งชื่นชมอากาศดีๆอย่างนี้ ชายชราน้ำตาคลอ เขากอดขอบคุณมนุษย์หิมะผู้อารี แล้วค่อยๆเดินกลับบ้านอย่างยิ้มแย้มสุขใจ มนุษย์หิมะสูดหายใจลึกๆ ตอนนี้เขาไม่มีหมวกและผ้าพันคอ ไม่มีดวงตาถ่าน จมูกแครอท กระดุมเฮเซลนัท หรือมือกิ่งไม้ หุ่นไล่กาชำเลืองมองมนุษย์หิมะ แล้วพูดว่า ว่าไงล่ะ เป็นอย่างที่ฉันเตือนไว้ไม่มีผิด ตอนนี้เธอเป็นได้แค่ก้อนหิมะลูกโตๆ และอีกไม่นานเธอก็จะสลายไปหมด มนุษย์หิมะนิ่งเงียบ เขายิ้มให้หุ่นไล่กาอย่างอ่อนโยน ค่ำคืนผ่านไปสู่เช้าวันใหม่ เสียงฝีเท้าปลุกให้มนุษย์หิมะตื่นขึ้นมา เด็กน้อยที่มนุษย์หิมะให้หมวกและผ้าพันคอไปเมื่อวาน เขาเดินมาหาและทักทายมนุษย์หิมะอรุณสวัสดิ์ห้า คุณมนุษย์หิมะใจดี ตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรเลยหรือเนี่ย มนุษย์หิมะยิ้มแล้วบอก ไม่เป็นไรหรอกหนูน้อย เด็กน้อยวิ่งจากไปครู่หนึ่ง แล้วกลับมาพร้อมของมากมาย มีทั้งลูกสน กระดุมหลากสี กิ่งไม้ และกระดาษสีต่างๆ เด็กน้อยติดลูกสนเป็นจมูกบนใบหน้าของมนุษย์หิมะ ติดกระดุมเม็ดใหญ่2เม็ดเป็นดวงตา ติดกระดุมเม็ดเล็กบนลำตัว ติดกิ่งไม้เป็นแขน แล้วใช้กระดาษสีทำเป็นหมวกแสนสวยสวมให้มนุษย์หิมะ เด็กน้อยเดินวนรอบๆมนุษย์หิมะ พลางตบมืออย่างมีความสุข มนุษย์หิมะรู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน รู้สึกว่ามีความสุขอยู่เต็มหัวใจสีขาวที่เย็นเจี๊ยบของเขา เขามองไปที่หุ่นไล่กา แล้วเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างสุขใจ เด็กๆคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องฤดูหนาว คุณครูหนูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองก่อนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ภาคเหนือหน้าหนาว ถึงคราวหนาวจัด เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำค้างหมอกลงหนัก นอนพักอุ่นไอ ห่มผ้าหนาไว้ เพื่อให้หนาวคลาย เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณหนูจะพาเด็กๆท่องพร้อมคุณหนูอีกรอบหนึ่งนะคะ ภาคเหนือหน้าหนาว ถึงคราวหนาวจัด เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำค้างหมอกลงหนัก นอนพักอุ่นไอ ห่มผ้าหนาไว้ เพื่อให้หนาวคลาย เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าฤดูหนาวเป็นฤดูซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนอะไรเอ่ย เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ในฤดูหนาวลมพัดโชยมาเป็นระยะ จะมีอากาศหนาวมาก บางแห่งอากาศชื้นและอุณหภูมิลงต่ำอย่างรวดเร็ว จนเกิดน้ำค้างแข็ง เด็กทุกคนจึงต้องใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ในช่วงฤดูหนาวอากาศหนาวเย็น ลมพัดแรง ฝุ่นควันเยอะ จนทำให้บางพื้นที่เกิดโรคระบาด เด็กๆช่วยกันบอกโรคที่อาจเกิดขึ้นในฤดูหนาวได้ไหมคะ เช่น ไข้หวัด โรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้ค่ะ ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องแต่งกายในฤดูหนาว เด็กๆรู้ไหมว่าควรแต่งกายอย่างไร ต้องมีอะไรบ้าง 1. เสื้อกันหนาว หมวก กางเกงขายาว ผ้าพันคอ เด็กๆ คะ เด็กๆ จะต้องแต่งกายให้มิดชิดนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น จะได้ไม่เป็นหวัด และให้ออกกำลังกายเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆ ครูหนูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาว เด็กๆดูนะคะว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่ใช้ในฤดูหนาว แล้วเด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยนะคะ เด็กๆเรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะดูซิว่าสิ่งของอะไรที่ใช้ในฤดูหนาวเราก็ระบายลงไปเลยนะคะระบายลงไป ใช้สีเทียนสีไม้ก็ได้นะคะ เรียนก็ระบายลงไปนะคะค่ะเด็กๆก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ว่าดูซิว่าของสิ่งของอะไรที่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆคะมีเฉลยท้ายคลิปนะคะ เด็กๆลองไปดูเลยนะคะว่าทำถูกต้องไหม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.